นันนาครับมีอะไรฮะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนา นันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย อาศัยข้อบังคับที่ 40 วงเล็บ 1 ดิฉันขอเสนอญัตติด่วนด้วยวาจา เรื่องความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสของประชาชน จากปัญหามลภาวะทางอากาศ PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องหารือเพื่อระดมสมองหาแนวทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนในสภาแห่งนี้ ดิฉันขอผู้รับรองค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญครับผู้รับรองครบไหมครับ ครับ เชิญ ผู้รับรองครบแล้วต้องทำไงต่อ ให้ท่าน อภิปรายก่อนไหม ตั้งมติด่วน เอาเก็บวันนี้มีวาระเยอะ อันเดียวใช่ไหม มีเวลา ครับ อาจารย์นันทนา
ค่ะ
อภิปรายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ท่านประธานคะเรื่องนี้ที่ท่านหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องสืบเนื่องมาจากเมื่อสักครู่ที่ท่านสวสุนทรได้หยิบยกขึ้นมาแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงทรัพยากรได้มาตอบ ตรงนี้ท่านประธานคะ เป็นเรื่องสำคัญมากและเรื่องใหญ่มากเช้าวันนี้ท่านเดินทางมาสภาอากาศสดชื่นทัศนวิสัยชัดเจนดีไหมคะท่านหายใจโล่งจมูกดีไหมคะ ท่านรู้สึกระคายเคืองตาไหมคะรู้สึกแสบคอไหมคะถ้าท่านมีอาการแบบนี้ท่านคือคนไทยค่ะคนไทยที่กำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมจันทราแห่งนี้ ดัชนีวัดค่าอากาศก็รายงานว่าคนกทมกำลังจมอยู่กับฝุ่น PM 2.5 สูงเกือบ 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เช่นเดียวกับคนทั่วประเทศที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันยกเว้นภาคใต้เท่านั้น ท่านอาจจะสงสัยว่า 200 ไมโครกรัมมากอะไรเรามาดูค่ามาตรฐานค่ะมาตรฐานเนี่ยคือไม่เกิน 50 ไมโครกรัมนะคะ ถ้าเกินจากนั้นไปถึง100นั่นคือ เป็นอันตรายต่อสุขภาพเขาก็เลยทำเป็นสีๆค่ะ ถ้าเผื่อ 50 สีเขียวอากาศดีสีเหลือง 51 ถึง 100 ปานกลาง สีส้ม 101 ถึง 150 สีแดง 150 ถึง 200 อันนี้เป็นอันตรายต่อทุกคน สีม่วงกระทบอย่างรุนแรง ถ้า 300 ICU ค่ะ ท่านประธานทราบไหมคะว่า ขณะนี้คนไทยอยู่ในสีอะไร เราอยู่กันในสีแดงถึงสีม่วงแล้ว แล้วนอกจากนั้นประเทศไทยก็ได้รับเกียรติให้ติดอันดับท็อป 10 ด้านอากาศเสียของโลกแทบทุกวัน เราจะอยู่กันแบบนี้เหรอคะ คุณภาพชีวิตของคนไทยต้องเผชิญชะตากรรมด้วยฝีมือการบริหารประเทศของรัฐบาลที่ไร้เดียงสาเช่นนี้เหรอคะ ท่านประธานทราบไหมคะว่า ในปีที่ผ่านมามีคนไทยป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศถึง 2.1 ล้านคน อันนี้เป็นรายงานจาก USAID สหรัฐอเมริกาค่ะ ส่วนปีนี้ยังไม่ครบเดือน ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินค่าเสียหายจากฝุ่น PM 2.5 ไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้าน และมีผู้ป่วยจากฝุ่นมฤตยูนี้รวม 1.44 แสนราย นี่คือเหตุผลที่ดิฉันหยิบยกเอาญัตตินี้ขึ้นมาหารือเป็นการเร่งด่วนในสภาแห่งนี้ ถ้าเราปล่อยให้รัฐบาลแสดงฝีมือในการบริหารประเทศแบบนี้มาเกือบ2 ปี นายกทั้งสองท่านไม่มีแผนแม่บทในการจัดการสภาพอากาศอย่างชัดเจน ไม่มีมาตรการที่เป็นรูปธรรม ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด มีแต่ออกมาพูดว่าเรื่องฝุ่นเป็นวาระแห่งชาติ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นวาระของชาตินี้หรือชาติหน้า การที่เราทุกคนต้องเผชิญสภาพอากาศอันเลวร้ายเช่นนี้ ดิฉันเห็นว่าเรากำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตทางสุขภาพ ซึ่งเราต้องระดมสมองจากหลายๆฝ่ายเพื่อหาทางออกให้กับรัฐบาล เพราะลำพังมาตรการแก้ปัญหาของรัฐบาลดูจะตื้นเขิน ฉาบฉวยและปลายเหตุเป็นอย่างยิ่ง มาตรการ work from home ขึ้นรถสาธารณะฟรี ย้ายผู้ว่าถ้าจังหวัดไหนมีการเผา มันเป็นมาตรการชะลอเวลาค่ะ รอให้พ้นฤดูฝุ่นเท่านั้น เหมือนคนเป็นมะเร็งให้นั่งสวดมนต์ เพ่งพินิจไปที่บทสวดจะได้ลืมความเจ็บปวด สุดท้ายตายค่ะ นี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบมืออาชีพ ปัญหาแบบนี้ต้องแก้ที่ต้นเหตุ ต้องร่วมกันทุกกระทรวง อย่ามาแบ่งว่านี่กระทรวงของพรรคนี้ นั่นกระทรวงของพรรคนู้น แก้ปัญหาที่มาจากการเผา ก็ต้องยุติการเผาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำเลยอันดับหนึ่ง เพราะการเผาเกิดจากห่วงโซ่การผลิตของเกษตรกร เผาเพื่อเตรียมปลูก เผาเพื่อส่งอ้อยข้าวโพดเข้าโรงงาน เผาเพื่อทำลายซัง กระทรวงเกษตรต้องคุมเข้ม ไม่ให้มีการเผาทุกขั้นตอน ตรวจจับการเผาผ่านเทคโนโลยีฮอตสปอต ใครเผาขึ้นแบ็คลิสต์ตัดความช่วยเหลือทุกประการจากรัฐทั้งปีนี้และปีต่อๆไป กระทรวงอุตสาหกรรมควบคุมการหีบอ้อยการผลิตอาหารสัตว์จากข้าวโพดมิให้มีการเผาในทุกกรณีหากโรงงานไม่ปฏิบัติตามดำเนินการขั้นตอนตามกฎหมายไม่มีการเกี้ยเสียกัน กระทรวงพาณิชย์ควบคุมการซื้อขายผลิตผลการเกษตรที่ไม่มาจากการเผาทุกกรณีรวมทั้งการซื้อโภคภัณฑ์จากต่างประเทศต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าไม่มีที่มาจากการเผาใดๆ กระทรวงมหาดไทยใช้กลไกการปกครองส่วนภูมิภาคตรวจเข้มตรวจจับการเผาทุกกรณีเผาหญ้าเผาป่าเผาขยะถูกลงโทษทางกฎหมายสูงสุด กระทรวงการต่างประเทศต้องเจรจากับประเทศในอาเซียนให้ปฏิบัติตามข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยมลพิษจากหมอกควันข้ามแดนหรือ ASEAN Agreement on Transboundary Haze Pollution ซึ่งลงนามไปตั้งแต่ปี 2014 ต้องให้เกิดขึ้นจริงค่ะต้องใช้ความสามารถในการเจรจาต่อรองให้สำเร็จผลนี่คือตัวอย่างข้อเสนอแนะแนวทางในการแก้ปัญหาฝุ่นมฤตยูที่ชื่อ PM 2.5 นี้ ท่านประธานคะ ประเทศนี้ไม่ใช่ของรัฐบาลเราทุกคนเป็นเจ้าของประเทศร่วมกัน หน้าที่ของสวคือการตรวจสอบถ่วงดุลและเสนอแนะแนวทางแก่รัฐบาลเพื่อให้บริหารประเทศไปถูกทางแก้ปัญหาให้แก่ประชาชนอย่างถูกจุด ดิฉันจึงขอวิงวอนมายังสวทุกท่านเห็นแก่ประชาชนผู้จ่ายเงินเดือนให้แก่เราทุกคน โดยช่วยกันลงมติรับญัตติด่วนนี้แล้วเรามาช่วยกันอภิปรายระดมสมองหาทางออกในวิกฤตฝุ่น PM 2.5 เพื่อส่งต่อไปให้รัฐบาลดำเนินการกันต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คือเนื่อง